สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ FC.TP และก็พรสายเขียวนะคะ เช้านี้เราจะมาชม สลัดนะคะ สลัดเพิ่งลง เพิ่งลงแปลงไปได้หนึ่งอาทิตย์เนาะ จะสองอาทิตย์แล้วล่ะ เกือบแล้วล่ะ แต่ พอดี ไม่ได้มาสวน เกือบสองเดือนเลยเนาะ อันนี้คือ พี่เขาลงนะคะเขาลง แปลงให้นะคะ แล้วก็ยังเล็กอยู่นะคะ แล้วปรากฏว่า หญ้าเยอะมากนะคะ เยอะมากๆ ก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะถอนหญ้านะคะ เช้านี้ตื่นมาปุ๊บ ก็จะมา ถอนหญ้าให้สลัดซะหน่อยเพราะว่า หญ้าเยอะมากนะคะวัชพืชเยอะมากๆ นี่นะคะ มีหลายแปลงมากอันนี้ เดี๋ยวดูสักสามแปลงก็พอนะเพราะมันเยอะจริงๆ ปลูกเยอะนะคะรุ่นนี้ นี่นะคะ วัชพืชนี่ก็ทำให้แบบ สลัดเราไม่ยอม ไม่ยอมโตนะ เพราะว่ามันเป็น มันเยอะอ่ะ มันเยอะจริงๆ ไม่ใช่ดูแปลงนี้นะคะ ดูสองแปลงนี้ มองแทบไม่เห็น มันยังเด็กอยู่นะคะ ยังเล็กอยู่แล้ว มาเจอหญ้าเยอะ มันก็จะ มันก็จะแค่แกร่นไปเลยเนาะ เพราะว่ามันแย่งอาหารนะคะ เนี่ยอันนี้นะคะ แทบจะไม่เห็น <laughs> แทบจะไม่เห็น ไม่รู้ว่าต้นสลัดอยู่ตรงไหนนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้สุดๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นเลยไม่รู้ต้นสลัดอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ต้องแหวกหานะคะ เดี๋ยวถอน ถอนแปลงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเยอะมาก ไม่น่าจะไม่น่าจะถอนหมดนะคะ เพราะว่า มีหลายแปลงมากๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแปลงนะคะ จะถอนเสร็จหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว มาช่วยกันถอนหญ้ากันหน่อยแล้วกันนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะที่สวน ลมเย็นเย็นลมเย็นเย็น ต้องนั่งทำอย่างใจเย็นนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ นี่นะคะ มองเห็นปะเนี้ยมองเห็นไหมเนาะ นี่นะคะ อันนี้คือต้น ต้น ก็โตพอสมควรนะคะ สงสัยจะเห็นหรือเปล่า เนี่ยนะคะ เยอะมากๆท่วมไปหมดเลย ค่อยๆเก็บไปนะ ถอนรากถอนโคน ไม่งั้นสลัดเราจะแคะแกลนหมดเลยนะคะ ไม่รู้จะโตยังไง เพราะว่ามัน มันแย่งอาหารด้วย แล้วก็ แสงไม่ถึงด้วยนะคะ แสงก็ไม่ถึง อาหารก็แย่ง อีกสักสามสี่วันต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่แหละ เพราะว่า จริงๆสองอาทิตย์ต้องใส่เลยนะ แต่อันนี้ยังไม่ถึงสองอาทิตย์ เวลาถอนต้องใจเย็นๆนะคะ ต้อง ค่อยๆถอนทีละต้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวราก รากก็จะขาดนะคะ รากก็จะขาด ดังนั้นต้องใจเย็นๆ ค่อยๆถอนทีละต้น ทีละต้น บางทีต้นมันเล็กมาก